สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ teacher ชนพิชาค่ะ ในสื่อการเรียนรู้นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้ว เรายังอยู่ในเรื่องเดิมกันนะคะ นั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ค่ะจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และ 0 ค่ะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ teacher จะมี2 topic ด้วยกันค่ะ topic แรก การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย topic ที่ 2 การเปรียบเทียบจำนวนนับค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหากันค่ะ เรามาทบทวนนะคะ จากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของหลักและค่าประจำหลักค่ะ วิธีการนับหลักนะคะ จะเริ่มนับจากหลักที่อยู่ทางด้านขวามือสุดก่อนนะคะ นั่นก็คือหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นค่ะ ค่าประจำหลักนะคะ ของแต่ละหลักจะมีค่าที่แตกต่างกันไปค่ะ หลักหน่วยค่าประจำหลักคือ 1 หลักสิบจะมีค่าประจำหลักคือ 10 หลักร้อยจะมีค่าประจำหลักคือ 100 หลักพันจะมีค่าประจำหลักคือ 1,000 หลักหมื่นจะมีค่าประจำหลักคือ 10,000 เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่านจำนวนพร้อมกันค่ะ 92,248 เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ 92,248 วิธีการนับหลักนะคะ เราจะเริ่มนับจากตัวเลขตัวสุดท้ายทางด้านขวามือนะคะ เป็นหลักหน่วยค่ะ นับค่ะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น เอาใหม่อีกครั้งนะคะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น 8 นะคะ อยู่ในหลักหน่วยค่ะ จะมีค่าเท่ากับ 8 4 อยู่ในหลัก 10 จะมีค่าเท่ากับ 40 2 อยู่ในหลักร้อย จะมีค่าเท่ากับ 200 2 นะคะ อยู่ในหลักพัน จะมีค่าเท่ากับ 2,000 9 นะคะ อยู่ในหลักหมื่น จะมีค่าเท่ากับ 90,000 ค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหาใน topic แรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายค่ะ ตัวอย่างนะคะ 52,719 52,719 นะคะจำได้ไหมคะวิธีการนับหลักจะเริ่มนับจากหลักที่อยู่ขวามือสุดกันเลยค่ะ นับค่ะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น 9 นะคะ อยู่ในหลักหน่วยจะมีค่าเท่ากับ 9 ค่ะ 1 นะคะ อยู่ในหลัก 10 จะมีค่าเท่ากับ 10 ค่ะ 7 นะคะ อยู่ในหลักร้อยจะมีค่าเท่ากับ 700 2 นะคะ อยู่ในหลักพันจะมีค่าเท่ากับ 2,000 และ 5 นะคะ อยู่ในหลักหมื่นค่ะ จะมีค่าเท่ากับ 50,000 ค่ะ เมื่อเรานะคะหาค่าในแต่ละหลักของเลขโดดได้แล้วนะคะ เราก็นำมาเขียนนะคะจำนวนที่อยู่ในรูปการกระจายค่ะ จะเขียนได้ว่า 52,719 เท่ากับ 50,000 บวก 2,000 บวก 700 บวก 10 บวก 9 เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ 52,719 เท่ากับ 50,000 บวก 2,000 บวก 700 บวก 10 บวก 9 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ อ่านจำนวนพร้อมกันค่ะ 19,428 เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ 19,428 วิธีการนับหลักนะคะ จะเริ่มนับจากหลักที่อยู่ทางด้านขวามือสุดกันก่อนค่ะ นับค่ะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่นค่ะ 8 นะคะ อยู่ในหลักหน่วยจะมีค่าเท่ากับ 8 ค่ะ 2 อยู่ในหลัก 10 จะมีค่าเท่ากับ 20 4 อยู่ในหลักร้อยจะมีค่าเท่ากับ 400 9 อยู่ในหลักพันจะมีค่าเท่ากับ 9,000 และ 1 ค่ะ อยู่ในหลักหมื่นจะมีค่าเท่ากับ 10,000 ค่ะ เมื่อเราหาค่านะคะของเลขโดดในแต่ละหลักได้แล้วนะคะ ให้เราเอามาบวกกันค่ะ จะได้อยู่ในรูปของการกระจายค่ะ ดังนี้ 19,428 เท่ากับ 10,000 บวก 9,000 บวก 400 บวก 20 บวก 8 เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ 19,428 เท่ากับ 10,000 บวก 9,000 บวก 400 บวก 20 บวก 8 ค่ะ เรามาเข้าสู่ topic ที่ 2 กันเลยนะคะ นั่นก็คือการเปรียบเทียบจำนวนนับค่ะ การที่เราจะเปรียบเทียบจำนวนนับได้นะคะ เราจะต้องรู้จักเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบกันก่อนนะคะ ในระดับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบที่เราจะเรียนกันนะคะ จะมี 4 เครื่องหมายด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเครื่องหมายมากกว่าค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ เครื่องหมายเท่ากับค่ะ และเครื่องหมายไม่เท่ากับค่ะ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เครื่องหมายมากกว่าค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ เครื่องหมายเท่ากับค่ะ และเครื่องหมายไม่เท่ากับค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ อ่านจำนวน 2จำนวนนี้พร้อมกันค่ะ 9,385 กับ 9,383 ค่ะ สังเกตนะคะจำนวนหลักค่ะของ 2จำนวนนี้นะคะ มีจำนวนหลักที่เท่ากันค่ะ และมีหลักที่มากที่สุดนะคะ ก็คือหลักพันเหมือนกันค่ะ วิธีการเปรียบเทียบนะคะ จะเริ่มเปรียบเทียบจากหลักที่มากที่สุดก่อนค่ะ และไล่ลงไปยังหลักที่น้อยที่สุดนะคะ ในจำนวนที่ 1 ค่ะ หลักที่มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือหลักพันค่ะ 9 นะคะ อยู่ในหลักพันค่ะ ในจำนวนที่ 2 นะคะ หลักที่มากที่สุดคือหลักพันค่ะ และ 9 นะคะ ก็อยู่ในหลักพันนะคะ 9 อยู่ในหลักพันจะมีค่าเท่ากับ 9,000 ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเปรียบเทียบที่หลักร้อยค่ะ ในจำนวนแรกนะคะ 3 อยู่ในหลักร้อยค่ะจำนวนที่2นะคะ 3 อยู่ในหลักร้อยค่ะ จะมีค่าเท่ากับ 300 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเปรียบเทียบกันในหลัก10ค่ะ ในจำนวนแรก 8 อยู่ในหลัก10ค่ะ ในจำนวนที่2นะคะ 8 อยู่ในหลัก10ค่ะ 8 อยู่ในหลัก10จะมีค่าเท่ากับ 80 ค่ะ ต่อไปนะคะในหลักหน่วยค่ะ ในจำนวนแรกนะคะนั่นคือเลข 5 ค่ะ และในจำนวนที่2นะคะคือเลข 3 ค่ะ เลข 5 นะคะมากกว่าเลข 3 ค่ะ ดังนั้นนะคะจะตอบได้ว่า 9,385 มากกว่า 9,383 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ 12,310 กับ 12,310 ค่ะ สังเกตนะคะจำนวนหลักค่ะ มีจำนวนหลักที่เท่ากันค่ะ และมีหลักที่มากที่สุดนะคะ ก็คือหลักหมื่นเหมือนกันค่ะ เรามาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ เริ่มที่ต้นที่หลักหมื่นค่ะ 1นะคะอยู่ในหลักหมื่นของจำนวนแรกนะคะ และในจำนวนที่2ด้วยค่ะ 1 อยู่ในหลักหมื่นจะมีค่าเท่ากับ 10,000 ค่ะ ต่อไปนะคะในหลักพันค่ะจำนวนแรกนะคะเป็นเลข 2 ค่ะ และในจำนวนที่2นะคะก็เป็นเลข 2 เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ 2 อยู่ในหลักพันจะมีค่าเท่ากับ 2,000 ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเปรียบเทียบกันที่หลักร้อยค่ะ ในจำนวนแรก 3 อยู่ในหลักร้อยค่ะ และในจำนวนที่2นะคะ 3 ก็อยู่ในหลักร้อยค่ะ 3 อยู่ในหลักร้อยจะมีค่าเท่ากับ 300 ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเปรียบเทียบกันที่หลัก 10 ค่ะ ในจำนวนแรกนะคะ 1 อยู่ในหลัก 10 ค่ะ และในจำนวนที่2นะคะ 1 อยู่ในหลัก 10 ค่ะ ดังนั้นนะคะ 1 อยู่ในหลัก 10 จะมีค่าเท่ากับ 10 ค่ะ และในหลักหน่วยนะคะ จะมีจำนวนเหมือนกันเลยค่ะ นั่นก็คือ 0 ค่ะ แสดงว่าจำนวน 2 จำนวนนี้นะคะ มีค่าเท่ากันค่ะ จะตอบได้ว่า 12,310 เท่ากับ 12,310 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ และเป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดค่ะ เรามาอ่านจำนวน 2 จำนวนนี้พร้อมกันก่อนนะคะ 4,089 กับ 25,089 ค่ะ สังเกตนะคะจำนวนหลักไม่เท่ากันค่ะ และหลักที่มากที่สุดก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ โดยจำนวนแรกนะคะ หลักที่มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือหลักพันค่ะ และในจำนวนที่2นะคะ หลักที่มากที่สุดคือหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นนะคะ ย่อมมีค่ามากกว่าหลักพัน และหลักพันนะคะ มีค่าน้อยกว่าหลักหมื่นค่ะ ดังนั้นนะคะ จะตอบได้ว่า 4,089 น้อยกว่า 25,089 นั่นเองค่ะ การใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ จะสามารถใช้กับจำนวน 2 จำนวนที่มีค่าไม่เท่ากันค่ะ และสามารถใช้แทนเครื่องหมายน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าโจทย์กำหนดมาให้ใช้เครื่องหมายอะไรนะคะ ถ้าโจทย์บอกว่าให้ใช้เครื่องหมายมากกว่ากับน้อยกว่า เราไม่สามารถที่จะใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับได้ค่ะ แต่ถ้าโจทย์ไม่ได้ระบุนะคะ เราสามารถใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบ topic 2 topic ไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ topic ของการกระจาย และ topic ของการเปรียบเทียบจำนวนนับค่ะ เดี๋ยว teacher นะคะจะมีแบบฝึกหัดนะคะ ไว้ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ